ในคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ที่ผมพูดบ่อยนะครับเพราะว่าเรื่องการแต่งกิ่งการทำทรงพุ่มนี่ ในการปลูกฝรั่งหงเป่าสือนี่ ผมถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นนะครับ ผมจะมีคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้บ่อยมากนะครับ ใครได้ดูแล้วใครเข้าใจแล้วก็ ก็ถือว่าก็อย่าว่าผมเอามาพูดบ่อยเลยนะครับเอาเรื่องเก่ามาพูดบ่อยนะครับก็ก็เป็นถือว่าผมอยากเน้นย้ำนะครับว่า ว่าในการแต่งกิ่งนี่มีความจำเป็นมากนะครับ โดยเฉพาะมันส่งผลกระทบ ส่งผลต่อการ การ ติดดอกออกผลนะครับ ซึ่งซึ่งปัญหาของฝรั่งหงเป่าสือเราก็รู้อยู่ว่าถ้าเราปลูกถ้าเขาไม่สมบูรณ์เขาไม่ นั่นนี่เขาจะ เขาจะทิ้งลูกซึ่งเรา มีบางคนที่ไม่เข้าใจแล้วไปพอไปปลูกแล้วก็ ก็บอกว่าฝรั่งหงเป่าสือนี่ไม่ค่อยติดลูกนะครับแต่ถ้าหากว่าเรามีการดูแลตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่เล็กให้เขาสมบูรณ์ทรงพุ่มที่เหมาะสมแล้ว ปัญหาเรื่องเรื่องการ ติดผลนี่จะจะมีน้อยมากนะครับ ซึ่งผมก็เลยในคลิปนี้ผมก็เลยเอาเอาอยากเอามาย้ำให้ ให้ สำหรับมือใหม่หรือใครที่ยังไม่ดูคลิปก่อนๆจะได้เข้าใจนะครับว่าว่ามันเป็นยังไงถึงบอกว่าการแต่งกิ่งนี่สำคัญและจำเป็นนะครับ ความจำเป็นความสำคัญอันแรกนะครับถ้าถ้าเรามีการแต่งกิ่ง นะครับแต่งกิ่ง โดยเฉพาะ เราได้กิ่งฝรั่งมาใหม่นี่ เราเรามาแต่งกิ่ง แต่งกิ่งพูดง่ายๆก็คือ เมื่อมีต้นเล็กๆผมจะทำแต่ต้นเล็กๆใช่ไหมครับแต่ต้นเล็กๆอย่างเห็นอย่างเห็นในภาพนี้ก็จะมีอยู่ตั้งแต่ผมจะเด็ดยอดตั้งแต่ เล็กต้นเล็กเขาแตกออกมาสองกิ่ง แล้วก็ตามมาเด็ดยอดเขาอีกเขาแตกออกมาเป็นสี่กิ่งแล้ว ซึ่งลักษณะ การเด็ดยอดหรือการแต่งกิ่งอย่างนี้นี่ มันก็จะเป็นการ บีบบีบ จำกัดไม่ให้เขาโตไปทางสูงนะครับ เมื่อเราเด็ดยอดเราแต่งกิ่งตัดกิ่งออกไปปุ๊บนี่ อาหารที่เขาได้นี่เขาก็จะไปเลี้ยงลำต้น นะครับ รอรอมันจะแตกกิ่งใหม่ออกมาในช่วงมันรอนี่มันก็จะ อาหารมันก็จะไปสะสมอยู่ในลำต้นจะจะจะทำให้ ให้ลำต้นใหญ่แข็งแรง นะครับ ซึ่งการที่ฝรั่งของเรานี่ลำต้นใหญ่แข็งแรงนี่มันก็จะส่ง ส่งผลโดยตรงนะครับต่อการสะสมอาหารของลำต้น นะครับต้องเข้าใจนะครับว่าเมื่อลำต้นเขาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนี่ มันมัน มันก็จะอาหาร มันมีเพียงพอพูดง่ายว่าช่วงเราตัดกิ่งออก เขาก็ เขาก็จะนำอาหารเขาก็ไม่ได้เลี้ยงใบเลี้ยงอะไรมากใช่ไหมครับ เขาก็จะไปสะสมอยู่ในลำต้นทำให้ลำต้นเขา เขามีการสะสมอาหารมากนะครับลำต้นใหญ่นี่จะมีการสะสมอาหารมาก ซึ่งซึ่งมันส่งผลโดยตรงเลยเลยล่ะ การสะสมอาหารของลำต้นเนี่ยมันส่งผลโดยตรงไปที่ ไปที่ไปที่การติดดอกออกผลนะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งอย่างอย่าง อย่างต้นนี้นี่ผมก็จะแนะนำอีกว่าทีว่า ผม ดูแล้วนี่ผมจะมีอยู่อ่า ทรงพุ่มนะครับชั้นแรกนี่จะมีสองกิ่งก่อนใช่ไหมชั้นที่สองออกจะมีมาสี่กิ่งใช่ไหมครับ ซึ่งซึ่งยังไม่พอเพียงพอนะครับผมก็จะแต่งต่อไปอีกนะครับตรงลูกศรชี้เนี่ยแหละ ผมจะแต่งตรงตรงประมาณนี้ นะครับโดยโดยที่ผมมีหลักในการแต่งกิ่งว่าผมจะจัดตรงข้อไหนนี่ผมจะดูตรงซอกใบ ซอกใบนี่ นั่นน่ะคือที่ยอดใหม่เขาจะออกมา อ่าแต่สังเกตเห็นว่านี่ผมจะไปเลือกเอาซอกใบที่มันออกด้านข้างนะครับมันจะไม่เข้าข้างในหรือออกนอกนะครับมันจะออกด้านข้างด้านข้างตลอดเพราะฉะนั้นถ้าเราตัดออกไปแล้วนี่อย่าง อย่างสมมุติสมมุติฐานของผมก็คือว่าต้นนี้มีสี่สี่สี่ยอดแล้วใช่ไหมครับสี่กิ่ง พอผมตัดออกไปนี่เขาจะเกิด ยอดใหม่ขึ้นมาตามซอกใบซอกใบนะครับ ซอกใบปลายสุดนี่ คือคือ คือ คือสิ่งที่ผมจินตนาการไว้ผมจะเอา เอากิ่งที่ออกจากซอกใบที่ผมตัดนั้น ปลายสุดนั้นไว้นะครับ บางทีมันก็จะมีออกตามซอกใบอื่นที่อยู่ด้านล่างนะครับเราก็ ต่อไปเมื่อเมื่อเมื่อเขาออกมานี่ผมก็จะเอากิ่งพวกนั้นออกนะครับแต่ผมจะให้เหลือไว้ที่ซอกใบตัวนี้ โดยสมมุติฐานว่าเขามี กิ่งละสองสองยอดแตกออกมาเพราะฉะนั้นนี่เราก็จะได้ อ่า ต้นนี้ออกมาแปด นะครับ ซึ่งซึ่งแปดแล้วทีนี้ผมจะใช้วิธีการเด็ดยอดไปเรื่อยๆ แตกออกมาได้ประมาณสามสิบเซนผมจะเด็ดยอดเข้าไปเรื่อยๆนะครับแต่แต่พื้นฐานนี่ผมจะทำสามขั้นตอนนี้ คือมีชั้นแรกสองกิ่งชั้นที่สอง อ่าเป็นสี่กิ่งแล้วชั้นที่สามนี่จะมีแปดกิ่งนะครับนี่นี่คือคือหลักการของผมในในแนวคิดของทางสวนศิริจำนงนะครับอันนี้คือวิธีทำนะครับ เมื่อเราทำอย่างนี้แล้วนี่รับรองว่าลำต้นเขาจะโคนนี่โดยเฉพาะโคนนี่เขาจะโตขึ้นโตขึ้นมากเลยนะครับดีดีกว่าเราปล่อยให้เขาไปเลยถ้าเขาปล่อยไปเร็วๆนี่ อ่าลำต้นมันก็จะเท่ากิ่งนะครับ อันนี้ประเด็นแรกนะครับ ทีนี้ประเด็นที่สอง เมื่อเราแต่งอย่างนี้ แต่งอย่างอย่างอย่างที่ที่ผมได้ไล่มาเนี่ย จะเห็นว่าทรงพุ่มนี่เขาจะแผ่รอบทิศนะครับ การการที่ทรงพุ่มแผ่รอบทิศนี่ มันก็จะทำให้รากนี่เขาแผ่รอบทิศด้วย ซึ่งมันจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตต่ออะไรนะครับ โดยเฉพาะโดยเฉพาะที่สำคัญนี่คือ คือฝรั่งเรานี่จะสามารถได้รับแสงนะครับ ได้รับแสง ได้อย่างอย่างอย่างทั่วถึง ถ้าเราเอาปล่อยให้มันตรงๆขึ้นไปโดยไม่แต่งออกมาเลย มันก็จะมีใบกิ่งที่อยู่ล่างอยู่บนอยู่อะไร ไม่ได้รับแสงเพียงพอ อันนี้อย่างอย่างต้นนี้จะเห็นว่าเขาได้รับแสง แสง แสงเพียงพอ เมื่อได้รับแสงแล้วเขาก็จะปรุงอาหาร นะครับ อีกอันนึงก็คือเมื่อมันโปร่งๆอย่างนี้นี่ อ่า พวกแมลงต่างๆ มันก็จะไม่มีมาใส่ เราต้องทำให้มันโปร่งนะครับ ใบ ที่อยู่ตามอ่า แยกของกิ่งนะมันจะมีเยอะ เราก็ เด็ดออกซะ เด็ดใบต่างๆออกไปให้มันอยู่โปร่งๆนี้นะครับ การรับแสงนี่ส่งผลต่อต่อการเจริญเติบโตนะครับเพื่อเป็นการเตรียม เตรียม เตรียมให้กิ่งเรา เรา เราแผ่ออกด้านข้างนะครับ เพราะกิ่งแผ่นั้น มันจะทำให้มัน ติด ผลเลี้ยงผลได้ดี จะป้องกันการสลัดผล นะครับ กิ่งที่แผ่ๆไอ้กิ่งที่ตรงๆนี่จะไม่ จะไม่ค่อยติดผลนะครับ ในลักษณะของหงเป่าสือ เพราะฉะนั้นนี่ผมถึงถึงถึงบอกว่าประโยชน์ของการแต่งกิ่งประเด็นที่ที่สองก็จะมีอยู่ตรงนี้ แล้วประเด็นที่สามที่ผมอยากพูดในตรงนี้ก็คือว่าการควบคุมความสูงนะครับ คือเราทำสวนฝรั่งนี่ผมไม่ต้องการที่จะต้อง ต้อง ให้ให้กิ่งสูงนะครับ เพราะว่าฝรั่งหงเป่าสือนี่อย่างอย่างอย่างที่เกริ่นไว้แล้วข้างต้นนะคือมันมีผลต่อ อ่ามันมันมีจุดอ่อนตรงที่มันทิ้งลูก นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ วิธีการป้องกันการทิ้งลูก วิธีการที่ทำทุกสวนก็ทำก็คือว่าเมื่อเขาเป็นลูกแล้วเขาจะเด็ดยอดไม่ให้เขาเจริญเติบโต เพราะฉะนั้นนี่ถ้าเราแต่งกิ่งตั้งแต่ ทำทรงพุ่มให้เขาไม่สูง มันก็จะสามารถเราจะสามารถเราทำงานง่าย นะครับ คือเวลาเขาเป็นลูกเราจะไปเด็ดยอด ตรงตรงกิ่งที่มีลูกนั้นนี่ มันก็จะทำได้ง่ายใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่เราจะควบคุมความสูงไว้ นะครับ อย่างอย่างอย่างต้นนี้ก็เหมือนกันครับจะสังเกตว่าฝรั่งหงเป่าสือนี่เขาจะใบใหญ่หนาอวบ นะครับถ้าปล่อยอย่างกิ่งนี้จะปล่อย ปล่อยเข้าไปนี่เขาจะยาวยาวเลี้ยงแต่ใบเข้าไปเพราะฉะนั้นเราก็แต่งกิ่งออก อันนี้มันเพิ่งมีสี่กิ่ง สี่สี่สี่ยอดผมก็จะ ผมก็จะจะตัดนะครับผมก็จะตัดในหาหาเลือก อย่างสไลด์แรกๆต้นๆนี่ก็หาเลือกที่ที่ซอกใบมันออกด้านข้างนะครับอันนี้คือคือ คือประโยชน์ของ ของการแต่งกิ่งหรือความสำคัญของการแต่งกิ่งผมเอามาย้ำ นะครับเพื่อเพื่อเตือนว่ายังไงก็อย่าลืมว่า จะปลูกฝรั่งหงเป่าสือให้ได้ผลเนี่ยเราก็ต้องเตรียมเตรียมเข้าตั้งแต่ แต่แต่เล็กๆเตรียมทรงพุ่มให้เขาแต่เล็กๆจึงเราจะต้องมีการแต่งกิ่งให้เขา ลำต้นเขา ติดแข็งแรงให้มีการแผ่ออกด้านข้างไม่ให้เขาสูงมากนัก นะครับในประเด็นสำคัญสามตัวนี้คือหลักการของ ทั้งสวนศิริจำนงที่ที่ได้นำ ไปใช้นะครับก็ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์บ้างนะครับก็ก็ลองเอาเอาไปปรับใช้กับสวนเรานะครับ